จะมาอ่านการบ้านให้ดู
อ่ะโชว์ของบ้านก่อน เดี๋ยวโชว์ใกล้ๆก่อน นะคะ ลายมือน้องแนนนี่นะคะ อยู่ชั้นไหนลูก
ชั้นอนุบาลสามเริ่มเลย วันอังคารที่ สิบสาม มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หนึ่ง มานะมีมะขาม เก้าสิบห้า ลูก แบ่งให้มานีหกสิบสอง ลูก มานะเหลือมะขามกี่ลูก ประโยคสัญลักษณ์ เก้า ลบ
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าลบหกสิบสองเท่ากับสามสิบสาม ตอบมานะเหลือ
แม่เข้าห้องน้ำใช่ไหมแม่ตอนเช้าแม่ไม่ลาดด้วย
มะขามสามสิบสามลูก
อืม
ข้อที่หนึ่งวัว ไปชา ดู ตอบใบชาดูวัว สอง ปูรูดูบีมใน ตอบบีมดูปูในรู สาม ตีอะชิ อีกา ตอบอะชิตีอีกา เพื่อนๆอ่านชื่อเองเลย
โอเค เก่งมากดูหน้าคนอ่านก่อน โอเค บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ